พี่น้องครับ มากินข้าวงามกันป่นกบนะครับแม่บ้านเพิ่นป่นกบ กบเอามาถึงน้ำจาดำมือว่านนี่แหละ แล้วก็ทอดปลาสมเพิ่นเฮ็ดปลาสมนะครับแล้วก็ปลาขาวนะครับปลาขาว ส่วนนี้ก็เป็น ผักเกษตร ยอดบักกอกคานะครับ มาเด้อพี่น้องบาที่พวกเราสิมากินข้าวงามกัน มามา กินข้าวง่ายแล้วก็เลยออกมาหน้าครับพี่น้อง ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ มาถ่ายบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาให้พี่น้องเบิ่ง พอดีมื้อนี้ครับอยู่ในบ้าน เพิ่นเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่ครับพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์คมนะครับ บ่มีสิทธิ์ เพราะว่าบ่ทันได้ย้ายมาตั้งแต่อำเภอปทุมรัฐนะครับ ย้ายตั้งแต่ลูกมานะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าลูกชายสิได้มาฉีดบ่ก็บ่รู้คือกัน ก็เลยออกมาทุ่งนานะครับ แม่บ้านเพิ่นก็สิไปฉีดแล้วติ เขาเจ้าสู่กันอยู่ ประมาณสองคนครับพี่น้องเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เอา มักไผกะฉีดเอา ทุกปีครับพี่น้องครับแถวนี้นะครับ สิมี แมงดามาไข่เด้อพี่น้องครับแต่ว่าปีนี้มัน ฝนแรงครับ ปีนี้ฝนแรง เพิ่งมาดีตอนท้ายปีพี่น้องครับฝนครับ ตอนนี้ให้หน้าให้ใดกะมีน้ำขังอยู่นะครับ กะยังไข่อยู่นะครับ แต่ว่าขามันแรงแต่หัวปีแล้วกะมันกะ เฮ็ดหน้ากะบ่ได้ผลปานใดนะครับพี่น้อง เฮ็ดหน้ากะบ่ได้ผลปานใด ตรงนี้ลุงเพิ่นนาสิ ให้คนดำครับ กำลังเริ่มงามแน่แล้วนะครับมองผายกับบ่งามแล้วพี่น้องครับมองผายต้องตัดหญ้าตัดเข่าออกให้เกิดไหมครับ ปีนี้อาจารย์คมบ่ได้ ออกมาใส่เบ็ดจักเถื่อ <laughs> ปีขี่ข้านกับขี่ข้านเด้หันปีมันกับมันนึงวะ เป็นจั่งสั่นครับ หันมันกับผีน้ำจับ เที่ยววานปลาอยู่เหมือนปีเมื่อศาสตร์ครับพี่น้องครับเที่ยวใส่เบ็ดอยู่เหมือนปีเมื่อศาสตร์แต่ว่าปีนี้ บ่ได้ท่านได้มาใส่จักเถื่อครับ กสิมีอยู่ละปลานะครับ บืนขึ้นมาหาไข่ ตั้งแต่ในสาผมครับบืนขึ้นมา ห่างเทิงพี่พี่น้อง อายย้ำใดก็ยังงามคือเก่าต้นตาลโอ้ ฟังพี่เป็นยังไง ฟังพี่ งามอยู่ครับพี่น้องครับงามอยู่นะครับ งาม ต้นไม้ โอ้ ยอด ผักติ้วครับ ผักติ้ว พ่อสุกตัวนี้ แต่ว่ามันบ่ยามกิน ขันยามกิน มันก็สิรสชาติแซ่บครับ ยามนี่ยามมันสมพี่น้องครับแต่ก็กินได้ทุกยามละ ต้มกบต้มปลาในมดละยามใดก็ได้ ลืมมาเก็บยอดผักกระเดาไปเผาไฟกินกับป่นกบมื้อเช้านี่ก็ได้ เป็นยอดงามๆ แมงอะไรนี่ แมงกอก แมงกอก ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเขาจะว่าแมงกอกผีได้แบบนี้ มันตัวลายๆ <laughs> ลุงเพิ่นเพาะ พันธุ์ใหม่ไปปลูกครับพี่น้องครับ ต้นนี้อย่างแน่วะ หลายอย่าง นี่หอดเห็ด <laughs> เห็ดตายเบียร์พี่น้อง นี่คือเห็ดตายเบียร์นะครับกินไม่ได้นะ เห็ดตายเบียร์นะครับ สะป้ายุนะครับ โอ้ หัวสิงไข่ ถือ ปุ๋ย อาจารย์คมฉีด งามคักแท้ <laughs> ผลงานการฉีด ปุ๋ย ลุงแขกมาฉีดให้น้องสาวเพิ่นครับให้ป้ายุนะครับ โอ้ปลา ลอยกินเงี้ย ยามมาแรงแม่บ้านเพิ่นก็เอา เงี้ยมา บานให้มันครับ เทิบป้ายุ กระทกโลกเป็นไว้ตัวนี้ไหมกระทกโลกไหม กระทกโลก ปลูกอย่างเดียวกันได้ป้ายุครับ <laughs> โอ้ ที่อย่างนอกที่นี่ แม่บ่ที่นี่พี่น้อง ตำหอดหน้าไปทั้งคู่สาบ่ที่นี่ <laughs> ป้ายุ <laughs> โอ้ย มันดำไปหยัง ได้พ่อมัดบ่นี่ ดำนาทำพ่อเพิ่นว่ามื้อนั้นป้าสิไปดำนากันหามัดดำอ้อมเถียงนาพุ่นนะสิแม่นอันนี้แล้ววะ ครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับมื้อนี้บ่ทันได้ออกไปไสมาไสดอกอืม ใจนั่งเพิ่นกลับมาตั้งแต่นครพนมไปบุ ลูกชายไปพาไปไหว้พระธาตุครับ โอ้ ดอกแก้วมังกรครับ แก้วมังกรโดนปุ๋ยของอาจารย์คมแล้ว อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับพี่น้องครับความเจ็บยาสได้ความไข่ยาสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่บ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ไล่บ่ห่างบ่จรบ่จ่าบ่นิราช พลากกันนะครับ ยังเบิ่งช่องของอาจารย์คมอยู่ถึงแม้นว่าคอมเมนต์ บ่ได้ กะยัง คอยให้กำลังใจอยู่ครับเมื่อปัญญาแก้ไขครับล่าสุดให้ลูกศิษย์ครับโชคมีชัยเป็นผู้ดูแลช่องครับแก้ไขแล้วแต่ว่ากะ ยังคอมเมนต์บ่ได้คือเก่าพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ